สวัสดีครับ อยู่กับผมนายน้อยอีกเช่นเคยครับ ก็จะมารีวิว ซ่อมนะครับ น้ำมันรั่ว power รั่วนะครับ แต่ก็ ฝืนขับ เดี๋ยวมาดู ผลเสียกันบ้างนะครับ ก็ได้ทำการรื้อมาแล้ว เป็นแหลกนะครับรั่ว เออ ลองดูครับ เสียงอาจจะดังนะครับ เพราะว่าติดถนนนะครับ นี่ครับ แหลกรั่ว อันนี้ก็ ปั๊มก็ไปด้วยนะครับ แต่น้ำมันรั่วเขาก็ฝืนขับนะครับ จากเสียเล็กเสียน้อย ก็ เสียเยอะครับ ทั้งชุดเลยอ่ะ ถ้าซ่อมก็ ไม่คุ้มนะผมว่านะ แต่เขาบอกว่าแพงแพง แต่ใช้รถ ไม่รักษาครับ เนี่ยมันรั่ว ฝั่งคนขับเนี่ย ฝั่งขวาเนี่ย รั่วแต่ใช้ใช้อย่างเดียว น้ำมันก็ไม่เติมทีนี้มาบ่นว่า มันดังมันดังนี่กระดังตัวนี้นะครับ ถอดน็อตดูเนี่ย ปีกข้างในนี่ดูไม่ได้เลยครับ เรียบร้อยหมดเลยอ่ะ อืม แล้วก็ตามนั้นนะครับ ไม่ซ่อมก็ใส่คืนแล้วแต่ครับ ไม่ได้ว่า ก็เขาใช้รถไม่ดูเองครับ อืม ทำไงได้ทีนี้ หัวจะปวดว้า ลูกค้าแต่ละคน นี่นะครับ วันนี้นี่ก็หลักพันขึ้นนะ โอเคครับ หรือก็ ไม่ได้รื้อง่ายๆเด้เจ้าหูบ่ ต้องขอข้างในผมเด้ ถอดเยอะแยะครับพี่น้อง แล้วแต่ปุเลย ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ เนี่ย เนี่ยมันก็อยู่นี่หนึ่งตัวนี่ เลยรื้อง่ายๆเลย คันเฮ็ดเองมันก็บ่แพงแล้ว ให้คนอื่นเฮ็ดมันก็แพงอยู่เนี่ย เจ้าเฮ็ดเองเจ้าก็ไปเฮ็ด จักสิว่าจั่งใดดอก โอเคครับพี่น้องฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับผม จะสิจมให้ผู้ใดฟัง อาชีพ จมนี่แหละ โอเคครับสวัสดีครับผม